สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปตำแหน่งงานว่างนะคะ จากที่ทางเราทำคลิปมาหลากหลายแนวผลปรากฏว่าคลิปตำแหน่งงานว่างเป็นที่สนใจมากที่สุดนะคะ แล้วก็มีคำถามมาเยอะเลยนะคะ เกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างใหม่ๆ ซึ่งจากนี้ไปทางเราก็จะพยายามนำตำแหน่งงานว่างใหม่ๆ มาให้ได้รับทราบกันสำหรับท่านที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาตำแหน่งงานว่างค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็ขออนุญาตแจ้งให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปทราบนะคะว่าตำแหน่งงานว่างต่างๆ ที่เราจะนำมาให้ทราบนั้นนะคะ ทุกงานทุกตำแหน่งมันมีระยะเวลาในการรับสมัครแค่ช่วงสั้นๆ เช่นอาจจะภายใน 5 วัน 7 วัน 10 วัน หรือว่า 15 วันก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่สถานที่นั้นๆจะกำหนดค่ะ เพราะฉะนั้นท่านที่สนใจตำแหน่งงานว่าง หรือว่าเข้ามารับชมเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้ท่านตรวจเช็ค วันเวลาที่เราลงคลิป แล้วก็ช่วงระยะเวลาในการรับสมัครงานให้ดีด้วยนะคะ เนื่องจากที่ผ่านมามีบางท่านไม่ได้ตรวจเช็ควันเวลาที่ทางเราลงคลิปไป แล้วก็ไม่เข้าใจทำให้ท่านคิดว่าเราเอาตำแหน่งงานเก่ามาลง ซึ่งจริงๆเราลงไปนานแล้วนะคะ แต่ท่านเพิ่งเข้ามาเจอทำให้ท่านไม่สามารถที่จะไปสมัครงานได้เพราะว่าวันเวลาที่เขารับสมัครนั้นมันหมดไปแล้วนะคะ ดังนั้นหากท่านต้องการรับทราบตำแหน่งงานว่างใหม่ๆ และต้องการรู้ทันทีที่เรานำเสนอตำแหน่งงานว่าง ก็ขอให้ท่านกดติดตามและที่สำคัญนะคะ ก็ต้องกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนทันทีที่เราลงคลิปตำแหน่งงานว่าง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลต่างๆ ในการรับสมัครงานค่ะ